วันนี้ผมมาสายหน่อยนะครับผมมาสายหน่อยแล้ว ก็จะได้เจอวัวที่ส่วนใหญ่ก็จะได้นำกลับกันแล้วพี่เกียงบ้านฝายมูลวันนี้มาประมาณสัก20กว่าตัวนะครับขายไปส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องนำไปส่งลูกค้าเดี๋ยวก็เหลืออยู่ส่วนหนึ่งพอสมควรเลย ติวตัวนี้เท่าไหร่น้อง 12,000ครับทุกท่านคืออย่างนี้ พี่เกียงมีวัวหนุ่มเยอะมากตอนนี้ท่านใดจะคัดหรือว่าจะให้พี่เกียงช่วยจัดนะเนี่ย 12,000ดูดิ เพียบเลยครับวัวไซส์ 12,000เนี่ยเพียบเลย เนี่ยฮะดู ท่านใดจะคัดวัวไซส์เล็กกว่านั้นก็มีนะไซส์เล็กกว่าก็มีฮะ ท่านใดจะคัดวัวพี่เกียงช่วงนี้เยอะเลยครับวัวสมบูรณ์ด้วยก็ ไปหาพี่เขาได้ที่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาช่วงบ่ายๆดีที่สุดอะช่วงบ่ายๆพี่เขาจะอยู่บ้านนะครับไปคัดได้นี่ 12,000ผมถ่ายไลฟ์สักตัวเดียว เนี่ยวัวไซส์เนี่ยเพียบเลยตอนเนี้ย เอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่เกียงไว้ท่านใดนี่ตัวนี้นะ 12,000นะท่านใดจะไปคัดวัวพี่เกียงก็โทรไปหาพี่เขาก่อนนะครับ พ่อเพนมากี่ตัววันนี้ พ่อเพนโคตรเท่เลยฮะ เป็นคาวบอยรุ่นเก่านะผมชอบว่าใส่หมวกแล้วก็ขี้บุหรี่ วันนี้มากี่ตัว ขายกี่ตัวแล้วมา18ขายกี่ตัว โอ้โห มา18ขาย9น่าจะขายดีสุดในตลาดแล้วมั้งวันนี้ท่าน ตัวนี้เท่าไหร่พ่อตัวผู้หนุ่มแบบนี้ ครับ 15,500พ่อเพนมีไซส์ 14,500 กับ 15,500เนี่ยอยู่2ตัวน่าสนด้วยเข้าคู่กันดีนะคู่นี้คือตัวนี้กับตัวนี้นะ วัวกำลังโต14ครึ่ง15ครึ่งตัวนี้14ครึ่งนะครับ ตัวใหญ่สุดเท่าไหร่พ่อนะ27ตัวนี้ 27,000วัวใหญ่นะครับวัวอายุ วัวไซส์ขุนเลยเนี่ยวัวใหญ่นะ 27,000พอดีมันยืนจมโคลนวันนี้ พวกไอ้ผอมๆอย่างน้อยตัวเท่าไหร่พ่ออย่างเงี้ย12ครึ่ง คู่แม่ลูกฟังได้คู่นี้นะครับ12ครึ่งแม่เป็นลูกผสมอายุน้อยตัวขาวนะครับแล้วก็ลูกเขาตัวที่ยืน ไขว้หน้าไขว้หลังกันอยู่เนี่ยนะครับ 12,500 ลูกเขาเป็นลูกตัวผู้ด้วย คู่นี้ก็ คือผอมทั้งแม่ทั้งลูกจริงๆทรงนี้ก็แปลว่าถ้าผอมทั้งแม่ทั้งลูกนี้ก็แปลว่าจะดูแลเลี้ยงเจ้าของเก่าอาจจะเลี้ยงไม่ค่อยดีอะไรก็ไปดูก็น่าจะอ้วนได้แบบนี้นะลูกตัวผู้นะครับ12ครึ่งอันนี้ฟังได้นะ โอ้โหพ่อเพนมา18ตัวขายไป9นี่แบบสุดๆแล้วครับเอาละพ่อเพนขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เหลเท่าไหร่พี่คู่นี้ ตัวละ 10,000 21,000 คู่ละ 20,000 ตัว 10,500 อ้าวก็เป็นวัวไซส์กลางน้ำ เลี้ยงไซส์นี้สบายใจหน่อยครับไม่ต้องนี่มากอะ ผูกเลี้ยงตามสวนปล่อย ทุ่งก็อยู่ได้สบายๆแล้วไซส์นี้นะสูงประมาณสัก1.20 เมตรแล้วเนี่ย หนุ่มไทยตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้จะใหญ่กว่า1.25 เมตรได้ตัวนั้นประมาณ1.20 เมตร ห้อยสำเร็จบ้านหลวงกำลังจะวัวกลับพอดีฮะ คู่ละ 20,000 เอา ลองโทรหาพี่สำเร็จดูนะครับชอบวัวคู่นี้ พี่รวยเอาควายใหญ่มาขาย2ตัวนะครับเดี๋ยวลองถามราคาวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายควายเลยทุกท่านคงจะได้ถ่ายคู่นี้คู่เดียวพี่รวยราคาขายเท่าไหร่พี่คู่นี้ 55,000 บาทนะครับควายใหญ่2ตัว โอ้วงเขาแบบ เนี่ยความสูงเทียบกับเจ้าของ ควายได้เลยครับ 55,000 บาทขอบคุณมากพี่คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ 55,000 บาท ว้าวแข้งขาใหญ่ดีตัวนี้ได้ถึง1.3 เมตรหย่อน1.3 เมตรหย่อนนะครับไปแล้วหนึ่ง กับตัวนี้ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวนี้1.25 เมตร อ้วนดีฮะอ้วนดีทั้งคู่เลย 55,000 บาทวันนี้คงจะได้ถ่ายควายทุกท่านดูกันไม่มากนะครับ เดี๋ยวนะพี่เนกบ้านใหม่น้องแก่นอำเภอภูเพียงนะครับนี่เอาวัวหนุ่มไซส์เนี่ยมาขาย พี่เขาเปิดราคา 35,000 ตัว17ครึ่งคือตัวนี้เอาขอบคุณมากพี่คือตัวนี้นะครับกำลังจะนำกลับตัวนี้ฮะ ความสูงก็1.25 เมตรเนาะ1.25 เมตรทั้งคู่ เอา นี่ลุงเคียนเจ้าของตลาด ลุงเคียน ขายเลย เท่าไหร่ตัวนี้ราคาขายอะไร 9,000 บาททุกท่าน ลุงเคียนเจ้าของตลาดหนองเต่าไม่ได้ขายนะครับจูงไป น่าจะไปจูงหาที่ผูกแล้วครับ จูงหาที่ผูกแบบนี้แม่สาวเล่มั่นเล่มั่น 9,000 บาทนะวัวอยู่ที่ วัวลุงเคียนนี้อยู่ที่กาดหนองเต่านี่ทุกวันนะครับท่านใดอยากจะเห็นวัวตัวนี้ก็ น่าจะอยู่ในคอกนี้หลายตัวเลยวัวท่าน นี่ เฉพาะตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้นะเป็นเล่มั่นนะ สูง 1.20 เมตรได้นะครับมาดูกับพ่อเคียนบ้านหนองเต่านี้ได้ทุกวันครับ วันนี้พี่เหี่ยมเอาควายมาขายแล้วก็ขายดีด้วยนะครับ เอาควายมาขายแล้วขายดีมากๆ เอาทุกท่านพี่เหี่ยมกำลังคล้องควาย แบบนั้นจะอยู่สักกี่พันตัวที่พี่เหี่ยมนั่นจะคล้องเนี่ยปั๊บเอา วันนี้ท่าน เอาควายมาขาย คือที่ขายดีจริงๆคือตอนนี้ควายไซส์เล็กเนี่ยไซส์ล็อกแป๊กแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขียงเยอะ เขียงเกิดขึ้นเยอะก็ต้องทำไซส์แบบนี้ให้หมดในวัน <laughs> ใจเย็นใจเย็น อ้าว ใจเย็น น้องนับไปช่วย หลบดีกว่า ปั๊บน่าจะได้งวดนี้ ถ้าไม่ได้ก็อายคนทั้งประเทศแล้วพี่เงียมเว้ยเอา เรียบร้อย เอาละได้ควายน้อย พี่เงียมวันนี้ขายกี่ตัว ขาย7พวกข้างหลังตัวอะไรพี่อย่างนั้นน่ะ ตัว 12,500 ทุกท่านเอ้าผมมากวนเวลาทำงานพี่เงียมนะครับนี่พี่เงียมกำลังคล้องควายเล็กให้ลูกค้าวันนี้มาขายไป7ตัวถือว่าใช้ได้เนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ จะบอกว่าไม่ได้ขายก็ไม่ใช่นะหลายท่านก็ได้ขายดีอยู่นะวันนี้นะ เจ้าควายน้อยขึ้นรถวุ่นวุ่นมาวุ่นกันอยู่นี่ นี่เอาละตัวนี้สักกี่พันไม่รู้นี่ นี่ได้ขายได้ขาย ยอดเยี่ยมมากพี่เยี่ยม เดี๋ยวนี้มีวัวจากต่างจังหวัด ที่เป็นพวกวัวโครงสร้างใหญ่ๆเข้ามาขายที่นี่เหมือนกันนะครับนี่วัวห้อยตู่ฮะ แม่เนี้ย นะครับตัวนี้น่าจะได้เทียบกับรั้วดูฮะตัวนี้น่าจะได้ถึง1.4 เมตรครับ แม่นางใหญ่ เป็นลูกกระทบหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ1.40 เมตรได้ครับนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ประมาณ1.35 เมตรผอมมากอะตัวนี้แต่สูง ประมาณ1.35 เมตรถึง1.4 เมตรเหมือนกันคู่เนี้ยคู่แม่นางใหญ่เนี่ยพี่ตู่ท่านจะเอา 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทแม่นางใหญ่ๆนะ ส่วนตัวโน้น 12,500 แม่สาวนะครับแม่สาวลูกผสมบามันตัวนั้นประมาณ1.20 เมตร12,500อ๋อทุกท่าน ก็วันนี้เท่าที่ผมดูเห็นวัวจากเมืองแพร่เข้ามาขายที่เมืองน่านเนี่ยได้ขายดีด้วยเป็นวัวโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้นะแต่ว่าคู่นี้ยังอยู่นะครับคู่35พี่ตู่บ้านใหม่น้ำแข็งอำเภอภูเพียงครับผม คู่ใหญ่คู่โน้นนะครับวัวพี่เจต เดี๋ยวผมจะ เนี่ยฮะแม่นางใหญ่ครับ พี่เจตเป็นคู่แม่ลูกเหรอพี่ เท่าไหร่พี่คู่นี้ โอ้โหวัวใหญ่ทุกท่านวัวใหญ่ วัวใหญ่พี่เจตบ้านน้ำปั้วอำเภอเวียงสา กาดน้ำปั้วเป็นกาดวัวแห่งแรกของจังหวัดน่านนี่ ขอไปฮะเปิดทุกวันพฤหัสนะทุกท่านนะที่บ้านเดียวกับพี่เจตเนี่ยพี่เจตก็เป็นน้องเจ้าของตลาดนะครับ คู่เนี้ยคู่แม่ลูกลูกตัวเมีย คู่แม่ลูกลูกตัวเมียพี่เจตเปิด 22,000 บาท อ่ะ
ใช่ไม่ใช่
เท่าไหร่นะ 22,000 บาท ว้าว 22,000 บาททุกท่านคู่นี้ แม่ผมอยากถ่ายมุมนี้ทุกท่านดูแต่ว่าย้อนถ้าเดินไปย้อนแสงครับ 22,000 บาทราคาให้ต่อนะพี่นะ คู่นี้ฟังได้ครับเพราะว่าแม่สาวก็ใหญ่แล้วครับลูกเขาอะใหญ่แล้วฮะ ใหญ่จน แม่มาเมื่อเช้าผมถ่ายไม่ทันนะต้องขออภัยอ้าวท่านใดอยากเห็นวัวคู่นี้ก็ พี่เจตนะท่านอยู่บ้านน้ำพุอำเภอเวียงสานะครับ เอาพี่จิตชัยพี่จิตชัยไม่ใช่พี่เจตแหม พี่จิตชัยบ้านน้ำพุอำเภอเวียงสา 22,000 บาทครับ เดี๋ยวนี้เล่ เลือดดีๆแบบนี้เข้าตลาดเยอะเลยแล้วครับนี่วัวของทางพ่อยวนบ้าน ถืมตองอำเภอเมืองน่าน 7,000 บาทอ่ะเล่หนุ่มตัวนี้นะครับมีผู้ให้ราคาแล้ว 6,500 เกี่ยงกัน500คุณลุงไม่ยอมขาย คุณลุงไม่ยอมขายเกี่ยงกันอยู่500แต่มีสิทธิ์ได้ออกครับราคาใกล้กันแล้วเล่มันเลือดโอเคด้วยเนาะ คือแบบนี้มีคู่อยู่บ้านนะครับผู้ซื้อต้องมีคู่อยู่บ้านนะหมายตาเข้าคู่แล้วแบบนี้ เอาจะจบไม่จบไม่รู้นะครับแต่ว่าเกี่ยงกันอยู่500ครับถ้ายังอยู่ก็ พ่อยวนบ้านถืมตองอำเภอเมืองน่านนี่พ่อยวนก็อยู่นี่แหละครับข้างๆผมเนี่ยนะฮะ 7,000 บาทนะครับเล่หนุ่มเลือดดีๆแบบนี้สูงประมาณ1.10 เมตรทุกท่าน นิวขายแล้ว เท่าไหร่แบบนี้ เท่าไหร่ครับราคาคู่ละ ก็ ตัวนี้ไม่สูงแต่ยาวมากเป็นวัวที่ลำตัวยาวมากดูดิ <laughs> วัวอะไรจะยาวกว่านั้นดูฮะโอ้โหเอาสูงประมาณสัก1.20 เมตรเองนะ31,000 31,000คือ2ตัว ที่น้องนิวจูงไปโน่นกับตัวนู้นนะครับ วัวเป็นคู่ เข้าคู่กัน30,000 ตัวนี้สั้นสูงประมาณ1.25 เมตรตัวนี้นะ น้องนิวเจ้าของวัวอยู่บ้านนาผาเมืองน่านนะครับ พี่เชิดบ้านดอนแท่นพี่เชิดท่านนี้นะฮะมาแม่พี่เชิดขายดีครับวันนี้นะครับขายดีแล้วก็ขายได้ราคา น่าฟังด้วยนะครับนี่โอ้ตัวนี้เครื่องก็สวยนะนมงามด้วยนะ วัวมีทรงเลยตัวนี้พี่เชิดขายคนเลี้ยงไปขายไป 15,000นะครับผมบอกราคาเลยตัวนี้ ความสูงประมาณ1.25 เมตรงามทุกท่านงามมาก
ตัวนั้นขายไปหมื่นกับ700
แม่เล่ตัวนี้เป็นเล่มั่นนะครับพี่เชิดขายไป 10,700วันนี้พี่เชิด ตัวนี้ยังอยู่นะครับเป็นแม่สาวเครื่องสวยมากเครื่องดำแม่สาวน้อยตัวนี้ราคาจะเอา 7,000 บาทยังอยู่ฮะตัวนี้ประมาณ1 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ นี่เห็นไหมถ้าวัวมันมีทรงเนาะ วัวมันมีทรงก็มีคนพร้อมสู้ราคาเกินนะครับเกิน1.25 เมตรนะครับ1.3 เมตรเลยนะ1.3 เมตรหย่อนหน่อยเอา1.3 เมตรหย่อนหน่อยเนี่ยดูเครื่องก็งาม เครื่องเขางามครับขายไปหมื่นขายไป15ตัวนี้ยังอยู่นะทุกท่านนะแม่สาวน้อยแม่นี้นะครับ 7,000 บาทท่านใดอยากได้แม่สาวน้อยแบบนี้ก็ พี่เชิดก็คงจะให้ต่อตัวเล่มมั่นนั่นก็ 10,700 ขายไปแล้วนะครับ พี่เชิดเจ้าของวัวอยู่บ้านนอนแท่นอำเภอเวียงสาครับผม เล่แม่สาวแบบนี้วัวพี่เชิดอีกหนึ่งตัวนะครับพี่เชิดกำลังจะนำกลับยังไม่ได้ขายนะตัวนี้นะ8,500 บาทดูสิ แหมทุกท่านราคาวัวเล่เดี๋ยวนี้นะ ชิวๆเลย ท่านใดเก็บวัวแม่เล่สาวแม่นี้ แม่เล่สาวเลือดประมาณนี้นะครับดูนะราคา 8,500 แต่ว่าก็ต้องคงจะเลี้ยงอีกสักพักถึงจะได้ผสมเมตร 20ได้พี่เชิดที่ชักกระเยอะอยู่ข้างหลังนั่นนะท่านนั้นนะฮะ แม่สาว แม่เลือดกันหน้าเลี้ยงเลยสีผมถ่ายย้อนแสงหน่อยนะสี เหลือง สีเหลืองทองอะครับผม เอา 8,500 บาทโทรหาพี่ชายท่านนี้นะครับกลับบ้านนะฮะเนี่ย ช่วงท้ายๆตลาดแล้วนะครับวัวส่วนใหญ่ก็ทยอยกันกลับแล้วครับ พ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผามา4ตัวครับวันนี้ไม่ได้ขายเลยครับแม่นางใหญ่ตัวนี้เป็น เล่มันนะครับสูงประมาณสัก เมตร 25ไม่สูงยาวครับได้ยาว 13,500 ตัวนี้นะครับ 13,500 ส่วนคู่หนุ่มของท่านคู่ดำนี่นะครับ นี่สูงประมาณตัวละ1 เมตร ถึงเมตร 10 เซนนะครับคู่นี้ท่านจะเอา 18,000 บาท วัวลูกผสมหนุ่มตัวขวามือนี่ ตัวนี้ครับผอมอยู่มากนะตัวนี้นี่โอเคเลย เอา18คู่นี้นะครับ แม่ตัวนั้นปล่อยผอมไปนิดหนึ่งเนาะปล่อยผอมมากนี่ เอา18นะครับคู่นี้นะครับส่วนแม่สาวเดี่ยว ตัวนี้ได้เมตร 15ได้นะครับนี่ แม่สาวหน้าตาแบบนี้นะครับ 10,500 11,500 บาท พ่อผัดเจ้าของวัว4ตัวนี้อยู่บ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับแม่นี้เป็นไงครับ13 ครึ่งก็ผอมอยู่เหมือนกัน โทรหาพ่อเขาดูครับ ขายดีมากก็คงจะเป็นลุงรันนะครับวันนี้ แต่ว่าเป็นขายวัวลุงรันนี่วันนี้เอาทั้งวัวทั้งควายมาขายที่นี่ ขายดีเลย ลุงรันไหนวัวขายกี่ตัวพ่อวันนี้ โอ้โหขายวัวได้10ตัวครับวันนี้นะครับลุงรันนะครับ ควาย <laughs> ลุงรันบอกว่าควายไม่ได้ขายเลยครับเกี่ยงกันอยู่ เนี่ยลุงรันจะเอาตัวละ 18,000มีผู้ให้ราคา 17,500นะครับ ลุงรันเอาควายมาขาย6ตัว6ตัวไม่ได้ขายเลย แต่วัวขายได้10ตัวแบบนี้ลุงรันจะเอาตัวละ 18,000นะครับมีอยู่ทั้งหมด6ตัวทุกท่าน ก็ พี่ไก่ของลุงรันอยู่บ้าน ฝายมูลอำเภอท่างผานะครับทั้งวัวทั้งควายท่านมีติดข้อไว้ขายทุกวันตามเบอร์ที่ผมขึ้นเลยครับผม เอาละทุกท่านวันนี้ผมจะปิดท้ายด้วยนายฮ้อยควายรายใหญ่สุดของเมืองน่านเนี่ยนะครับลุงเพชร พิกัดท่านอยู่บ้านครัวดอนทองอำเภอท่างผาลุงเพชรวันนี้ควายขายกี่ตัวพ่อ
ขายตัวเดียว
ได้ขายควายตัวเดียวครับ ได้ขายควายตัวเดียวคิดดูแล้วกันวันนี้ ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้สำหรับควายนะครับวัวพอได้ขายอยู่ แบบนี้เท่าไหร่พ่อแบบนี้
อันนี้ก็ลองตัว15,000นี่ละ
10,500 บาท เป็นแม่สาว อ๋อตัวผู้หนุ่มผู้หนุ่ม แหมดูเพศไม่ชัด 10,500นะครับ เอาล่ะทุกท่านวันนี้ก็ควายนี่ยอมรับเลยเงียบวันนี้เงียบลุงเพชรอยู่บ้านควดดอนทองอำเภอท่าผานะครับ มีทั้งวัวทั้งควาย มาขายแล้วครับเอาละ นี่เป็นสุดท้ายของ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่าอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านในเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่าน เพราะว่า ผมมาสายแล้วก็พ่อค้ากลับไวครับวันนี้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า แดดร้อนแต่เช้าก็เป็นได้นะครับ แดดร้อนแต่เช้าก็เป็นได้ ตลาดหนองเต่าเป็นตลาดใหญ่สุดของเมืองน่านเปิดทุกวันอาทิตย์พบกันใหม่พี่น้องสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ